โอ้ย น้ำนี่ น้ำทะเล โอ้สวยจังเลย โอ้โห มันรสชาติดีจังเลยนั่นเนี่ยนะ นี่เพื่อนนี่เพื่อน ไอเหรอ ดูนี่สินี่มันกาแฟ เนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า ฉันอ่านผิด มันคือชาเขียวว่ะ เออ มันผงเหมือนโอวัลตินเลยน่ะ เขาบอกว่าถ้ากินน่ะ สมองเราอ่ะจะดีนะ เฮ้ย จริงเหรอ ใช่สิ เนี่ย โอเค แล้วเราจะวางไว้ตรงไหน เอาตรงนั้นแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะทิ้งแล้วกันนะ โอเคไหม โอเค ฉันทิ้งเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วเราไปเอา ชากันเลยดีกว่านะเพื่อน โอเค โอเค ไปกันเลยด้วย เพื่อน เดี๋ยวเดินตามมา เงี้ยว เอ้ย เดินผิดทางแป๊บนึง วิว ไหน เอาใหม่ วิว น่าจะวางไว้ตรงนี้นะ ตั้งเนี่ยกันนะ วาง อีกแล้ว วางไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค งั้นวางไว้ตรงนี้ละกัน เดี๋ยวฉันจะไปเอาชา ละกันนะ ไปดีกว่า เดะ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  เดะเดะ โอ๊ย แมว เย่ เราได้แก้วมาแล้ว เราไปกินชาดีกว่านะ ใช่ใช่ ไปกินชากัน เอ๋ เฮ้ย เพื่อน นายทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะ ดูดิ ชาเรา ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ฉันวางไว้ตรงนั้นน่ะ ตรงเนี้ยใกล้ๆน้ำอ่ะ เฮ้ย จะบ้าเหรอ มันก็ปลิวดิ ไม่เป็นไรก็กินได้ ดู เดี๋ยวฉันกินให้ดูนะ นี่ค่อยดูนะ โอ๊ย เอ้ย เอ้ย ระวังหน่อยสิ เดี๋ยวฉันกินให้ดูมันกินได้นะ เฮ้ย มันก็ตายหรอกปะโถ ไม่ตาย เดี๋ยว กินให้ดู งาบ อือหือ กินแก้วเข้าไปเลย อร่อยนะ เอ้ย อร่อยจริงเหรอ เออ เอ้ย ขอลองอันนี้ โอ้ จริงด้วยอ่ะ อยากกินชาสักนิดนึง ขอกินแก้วเอาไปก่อนนะ โอ้เป็นไงล่ะอร่อยไหมเชอรี่ของฉันอ่ะ
โอ้อร่อยมากเลยครับ ไปกันเถอะกลิ่น ไปกันเถอะเพื่อน
โอเค
เฮ้ยพวกคุณทำอะไรอยู่ครับ
อ้าวหวัดดี มากินชาด้วยกันไหม
ชาแล้วครับ โอ้ดูน่ากินจังเลยนะครับผมชอบชามากๆ
ใช่ใช่แล้วก็ชอบชา
แล้วผมจะกระโดดไปเลยนะครับ ว้าว โอ้ ชอบกินชามากๆเลยครับ
ฉันก็ด้วย นะ
โอ้ผมชอบกินชามากๆเลยนะครับ โอ้อร่อย
อร่อยเหมือนกันเลย ลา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  ลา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  ลาลา ลาลาลาเฮ้ย พวกคนทำอะไรอยู่ครับเนี่ยโอ้นั่นมันชาทะเลเหรอ ผมชอบชาทะเล ยาฮู ลอยมาแล้ว ลอยมาแล้ว